สวัสดีครับ ปล่อย iOS สิบหกจุดสี่ ตัวเต็มไปเพียงวันเดียว Apple ก็ปล่อย iOS สิบหกจุดห้า Beta หนึ่ง ตามออกมาให้อัปเดต เพื่อทดลองทดสอบฟีเจอร์ใหม่ๆกันแบบทันใจ ไม่ต้องให้รอกันนานเลยครับ โดยตอนนี้ปล่อยเวอร์ชันสำหรับนักพัฒนาออกมาให้อัปเดตกันก่อนนะครับ เวอร์ชัน Public Beta สำหรับผู้ใช้ทั่วไป น่าจะตามมาในเร็วๆนี้ สำหรับ iOS สิบหกจุดห้า เวอร์ชัน Beta นี้ เป็นเวอร์ชันที่ให้ผู้ใช้ที่ลงทะเบียนเอาไว้ ได้อัปเดตเพื่อทดลองทดสอบการใช้งาน และรายงานบั๊กหรือข้อผิดพลาดต่างๆที่พบ เพื่อนำไปแก้ไขก่อนจะเปิดให้อัปเดตเป็นเวอร์ชันเต็ม ซึ่งตอนนี้เวอร์ชันเต็มยังไม่มานะครับ และยังไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ ขึ้นกับ Apple เป็นคนกำหนดครับ เพื่อนๆที่ต้องการอัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดห้า เวอร์ชัน Public Beta สามารถดูวิธีได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับ iOS สิบหกจุดห้า รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดต Beta ในครั้งนี้ Apple ได้ปรับรูปแบบการอัปเดตใหม่แล้วครับ ไม่ต้องติดตั้งโปรไฟล์ในการอัปเดตเวอร์ชัน Beta แล้วนะครับ ถ้าเราลองย้อนกลับไปยังรายการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แล้วแตะการจัดการ วี พี เอ็น และอุปกรณ์ จะเห็นว่าตอนนี้ไม่มีการติดตั้งโปรไฟล์ Beta อยู่เลยครับ แต่รายการอัปเดตยังคงแสดงขึ้นมาให้ติดตั้ง iOS สิบหกจุดห้า ยังคงมาพร้อมกับคุณสมบัติ ความสามารถใหม่ๆ และการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจ ชวนให้ติดตามและชวนให้ใช้ได้ตลอด เรียกว่าเป็นการอัปเดตแบบต่อเนื่องที่ครบเครื่องจริงๆครับ นอกเหนือจาก iOS สิบหกจุดห้า Beta หนึ่ง แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS สิบหกจุดห้า Beta หนึ่ง macOS สิบสามจุดสี่ Beta หนึ่ง watchOS เก้าจุดห้า Beta หนึ่ง และ tvOS สิบหกจุดห้า Beta หนึ่ง มาให้อัปเดตกันด้วยครับ การอัปเดตจาก iOS เวอร์ชันก่อนหน้าเป็น iOS สิบหกจุดห้า Beta หนึ่ง ขนาดไฟล์จะใหญ่มาเลยนะครับ เพราะจะติดตั้งทับ iOS เดิมที่มีอยู่ในเครื่องทั้งหมด โดยบน iPhone เท็น ขนาดไฟล์ในการอัปเดตอยู่ที่ สี่จุดแปดสอง กิกะไบต์ บน iPhone สิบสาม Pro Max ขนาดไฟล์ในการอัปเดตอยู่ที่ ห้าจุดสี่สอง กิกะไบต์ และบน iPhone สิบสี่ Pro Max ขนาดไฟล์ในการอัปเดตอยู่ที่ ห้าจุดสี่หก กิกะไบต์ เราไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุด เบต้าใหม่นี้มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ชวนให้อัปเดต ชวนให้ใช้แค่ไหน ไปชมกันเลยครับ ภายหลังการอัปเดต หมายเลขบิวใหม่ของ iOS สิบหกจุดห้า Beta หนึ่ง คือ สอง ศูนย์ เอฟ ห้า ศูนย์ สอง แปด อี น่าจะมีเบต้าอีกหลายเวอร์ชันกว่าตัวเต็มจะมาครับ สำหรับการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ Apple ได้อัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์เป็นเวอร์ชันใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อแบบไร้สายให้ดียิ่งขึ้น รวมถึงแก้ไขปัญหาต่างๆที่พบ โดยหมายเลขเวอร์ชันของโมเด็มเฟิร์มแวร์นี้จะแตกต่างกันไปตามรุ่นของเครื่องนะครับ เครื่องแต่ละรุ่นหมายเลขเวอร์ชันจะต่างกันไป การอัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดห้า ใหม่ล่าสุดนี้มาพร้อมกับหนึ่งในคุณสมบัติที่ผู้ใช้รอคอยกันมานาน นั่นคือการสั่งให้ Siri เริ่มต้นการบันทึกหน้าจอแบบวิดีโอ หรือแคปหน้าจอแบบวิดีโอได้แล้วครับ ไม่ต้องเปิดศูนย์ควบคุมแล้วแตะสั่งบันทึกเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป วิธีการก็ง่ายๆ เมื่อเปิดการทำงานของ Siri เอาไว้ เราสามารถพูดว่า Hey Siri start screen recording ได้เลยครับ การบันทึกหน้าจอจะเริ่มต้นขึ้นโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องเปิดศูนย์ควบคุมอีกแล้วครับ เมื่อการบันทึกเสร็จสิ้น เราสามารถหยุดการบันทึกด้วยการพูดว่า stop screen recording เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ การบันทึกหน้าจอเป็นวิดีโอก็จะหยุดลง และไฟล์วิดีโอก็จะถูกเซฟไปยังแอปรูปภาพโดยอัตโนมัติ ใช้งานได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ตั้งค่าภูมิภาคของ iPhone เป็นสหรัฐอเมริกา แอป News จะแสดงขึ้นมาเพื่อให้เราอ่านข่าวสารต่างๆได้ครับ ในการอัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดห้า นี้ Apple ได้เพิ่มแท็บ Sports เข้ามาเพื่อให้เราเลือกดูข่าวสารเกี่ยวกับการกีฬาต่างๆได้ง่ายขึ้น สามารถแตะเมนูเพื่อเลือกหัวข้อต่างๆที่สนใจ อ่านเรื่องราวที่ต้องการติดตามได้สะดวกยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ แต่สำหรับในไทยตอนนี้เรายังไม่สามารถเปิดเข้าไปดูข้อมูลต่างๆได้นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใน iOS สิบหกจุดห้า Beta หนึ่ง ซึ่งตามปกติที่ผ่านมา Beta แรกจะยังไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ฟีเจอร์ใหม่ๆต่างๆ จะเริ่มเพิ่มเข้ามาตั้งแต่ Beta สอง เป็นต้นไป ถ้าผมพบคุณสมบัติใหม่อะไรเพิ่มเติมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์ที่ได้จะดีกว่า iOS สิบหกจุดสี่ ตัวเต็มหรือไม่ เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดปุ่มรูปกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ